ค่ะ วันนี้แม่หนิงกับบาวนี่ จะมารีวิวกล่องที่สองนะจ๊ะ วันนี้ที่บอกว่ามาสองกล่องมีอาหารแมวแล้วก็มีชามแมวนะ อันนี้ชามแมวรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอาหารแมวกันนะ บาวนี่มาหาแม่หน่อยลูก บาวนี่มา บาวนี่มาเนี่ยอึ๊บ <laughs> ดูสวัสดีครับบาวนี่ครับ บาวนี่จะแกะของกับแม่ครับ บาวนี่นั่ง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 ใกล้ๆแม่เป็นกำลังใจให้แม่หน่อยเร็วเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยโอเคเดี๋ยวแม่จะแกะของนะ บาวนี่อยู่ตรงนี้นะ ไม่อยู่ด้วยเลยอ่ะ บานี่มา อยู่กับแม่มา มาเร็วแม่มีอาหารเยอะเลยนะ นี่ บานี่แม่มีอาหารเยอะเลยครับ นี่ วันนี้ กล่องนี้ 2,000 บาทนะคะ กล่องนี้ 2,000 บาทอาหารแมวทั้งนั้น คุณเคยเป็นไหมคะที่ เวลาจะกินอะไรก็คิดแล้วคิดอีกเนาะเวลาจะซื้ออะไรก็คิดแล้วคิดอีก แต่เวลาถ้าจะซื้ออาหารให้น้องแมวเนี่ย น้องแมวก็ไม่คิดเลย อยากซื้อก็ซื้อให้น้องเลยนะคะ 2,000 เรามาดูมีอะไรบ้าง นี่จะเป็นแมวเลียนะ หันกล้องแพนไปทางออเรนจ์เนี่ยจ้ะ นี่เจ้าของอาหารนะจ๊ะ แพนไปหาน้องออเรนจ์เนี่ยจ้ะ ไม่เห็นน้องออเรนจ์เลยจ้า ขอดูน้องออเรนจ์เลยจ้า ขอดูน้องออเรนจ์หน่อย <laughs> น้องออเรนจ์อยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ ออเรนจ์หันตูดให้พี่เขาเลย ออเรนจ์ครับครับ ออเรนจ์จะมารีวิวนะครับ มีแมวเลียซองที่สอง นี่จ้า แล้วก็มีอาหารเม็ดของโปรดออเรนจ์เลยจ้า อาหารโปรดของออเรนจ์บราวนี่แล้วก็จิ๋วหลิวนะคะ อาหารเม็ดสองห่อสี่ชิ้นแล้วนะจ๊ะ หันไปหาออเรนจ์หน่อยจิ๋วหลิวมาแล้วลูกจิ๋วหลิวก็มาดูอาหารนะจ๊ะ แม่ซื้ออะไรมา แล้วก็อันนี้เป็นแบบบีบๆนะ ชิ้นที่ห้าแล้ว ชิ้นที่หก ชิ้นที่เจ็ดก็ยังเป็นแมวเลีย ชิ้นที่แปดจ้ะ แปดชิ้นนี่2,000นิดนิดๆจ้ะ2,000นิดนิดๆนี่ค่ะ เวลาซื้ออาหารแมวก็จะเยอะอย่างนี้เลยจ้า อันนี้ออเรนจ์เขาจะชอบกิน เดี๋ยวให้ออเรนจ์ลองชิมดูนะ อันนี้เดี๋ยวเช็คก่อนว่าครบไหมนะคะ อันนี้นะ อันนี้จะได้ทั้งหมดหกหลอดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ออเรนจ์ขอออกกล้องหน่อยจ้า ให้ออเรนจ์ออกกล้องหน่อย แล้วก็อันนี้นะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก ไอ้หลอดบีบเนี่ยจ้ะ แมวจะชอบกินมากเลยนะทุกคน เดี๋ยว test กับพี่ออเรนจ์นะ ว่าพี่ออเรนจ์จะกินไหม แพนหาน้องเลยจ้า แพนกล้องหาน้องหน่อย โอเค เห็นไหม ของโปรดน้องเลยจ้ะ นี่ ออเรนจ์ขายของครับ ขายบีบครับ ขายบีบครับ จิ๋วดิวกินไหม จิ๋วดิวมาขายบีบก่อน ขายบีบจิ๋วดิวก็กิน จิ๋วดิวก็ชอบกินครับ ขายบีบ ขายบีบครับ ขายบีบ อ่ะ วันนี้มา วันนี้เข้าทางโน้นแล้ว เข้าต่อจากจิ๋วหลิวเลย ต่อจากจิ๋วหลิวเลยครับ มา วันนี้มา ไม่เห็นหน้าเบลนี่เลย สุดหล่อของแม่ แพนกล้องหาเบลนี่หน่อย ไม่เห็นเบลนี่เลย <laughs> เห็นแต่ออเรนจ์ เบลนี่เห็น ทุกคนเห็นเบลนี่ไหม เห็นเบลนี่ไหม โอ้โห เบลนี่ก็น่ารักนะ โอ้ย พี่เลนก็แย่งน้องกิน เออ ขอดูเบลนี่หน่อย โอ้ย พอเวลาแม่เรียกมา มาอยู่ใกล้ๆแม่ไม่มีใครมาต้องให้บีบๆเนี่ย บีบๆนี่จะชอบกินมากเลยนะ เป็นของ CIAO นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นรสทูน่า สีส้มนี่จะเป็นรสไก่นะ แล้วก็เวลาสั่งอาหารเดี๋ยวนี้ส่งไวไว วันสองวันก็ถึงแล้วทุกคน ดูดิ เดี๋ยวเราลอง test ให้กินอย่างอื่นบ้างนะ ว่าน้องจะชอบกินไหม เป็นตัวนี้เป็นตัวแบบหลอดบีบ ไอ้สิบ